ปรารถนา สิ่งใดไม่ได้สมปรารถนาเป็นทุกข์ มันมีโสกะปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาส พุทธเจ้าท่านจะสอนไว้เลย คนเนี่ย มันจะมีโสกะ โศก เหมือนต้นไม้ที่มันโศกโศกเนี่ย เพราะ แดดแผดเผา น้ำใต้ดินแห้งผาก ถ้าฝนตกมันก็เหมือนได้ อะไรอ่ะ ได้เงินได้ทองได้ทรัพย์ได้คนรักของรักได้สมปรารถนาน่ะเหมือนฝนตกมันจะฉ่ำใช่ไหมอากาศมันจะสดชื่นฉ่ำ เนี่ยปรารถนาสิ่งใดได้สมปรารถนาเป็นสุข ปรารถนาได้สมปรารถนาเป็นสุข ปรารถนาจะได้อะไรแล้วได้สิ่งนั้นมามันก็ปลื้ม อาการที่ปลื้มอยู่นี้ เขาเรียกนันทิราคะ เพลิน ปลื้ม อิ่ม แต่เชื่อไหม ไม่นานดอก เพราะพระอาทิตย์โผล่ขึ้นมา มันจะแผดเผาน้ำที่อยู่ใต้ดินให้แห้งเหือดแห้งผากฉันใด จิตมนุษย์ก็เช่นเดียวกัน เมื่อได้สมปรารถนามาแล้วมันก็ยังคิดอีกว่าเอ๊ะเมื่อไหร่เนาะจะหามาเพิ่มมันวะ เพราะมันแห้งมาแล้วเนี่ย ในใจมนุษย์นะแห้งผากแล้ว เพราะเมื่อกี้นี้ได้น้ำฝนมาได้สมอยากแล้วในเรื่องต่างๆได้รูปมาสมอยากได้เสียงได้กลิ่นได้รสได้สัมผัสได้ธรรมารมณ์ได้อะไรมาสมอยาก มันเหมือนฉ่ำเหมือนฝนที่มันตกต้นไม้มันฉ่ำ แต่ต้นไม้มันคิดต่อไหมว่า ต่อไปเมื่อแดดมันแผดเผาสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ดินมันจะแห้งเพิง แห้งผาก นั่นคือจิตมนุษย์ เมื่อได้อะไรมาสมอยาก สักระยะหนึ่ง มันจะตะเกียกตะกายเพื่อหาอยากต่อไปอีกมันก็ปรารถนาว่าปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สมปรารถนา เป็นทุกข์ ระหว่างปรารถนามันก็ทุรนทุรายร้อนรุ่ม ไม่อุ่นสวง มันทุรนทุรายว้าเหววิเวโหวในใจวุ่นวายในใจหงุดหงิดงุ่นง่านรำคาญหงุดหงิดงุ่นง่านอึดอัดขัดเคืองขัดข้องคนมัวเศร้าหมอง เอ๊ะมันก็อยู่เมื่อก่อนมันก็อยู่ทำไมมันไม่เป็น เมื่อก่อนอยู่ๆมันมีตัวหนึ่งฉ่ำอยู่ไง ฉ่ำเช่น ถ้าครอบครัวก็มีวัยยังฉ่ำอยู่เนื้อหนังยังฉ่ำเต่งตึงอยู่ อารมณ์กามยังฉ่ำชื้นอยู่ อารมณ์อยากได้อยากมีเงินมีทองมีบ้านมีรถยังฉ่ำแต่พอมีหมดแล้ว บ้านมีแล้วรถมีแล้วเงินมีแล้วลูกมีแล้วผัวมีแล้ว อะไรมีแล้วเขาเรียนจบแล้วอะไรหมดแล้ว คราวนี้มันจะเหลืออะไร ที่มันจะอยากต่อไป มันก็งงๆเหมือนกันนะ เอ๊ะจะเอาอะไรต่อโน่มันก็ว่า จะอยากได้อะไรมันก็มีหมดแล้วเนี่ยจะกินไอ้หมอมันก็บอกว่าอย่ากินมากนะเดี๋ยวความดันขึ้นเบาหวานหัวใจไป อะไรมันก็ได้หมดแล้วคราวนี้มันจะหาอะไรต่อ มันหาอะไรต่อมันก็งงๆเหมือนกัน ไอ้งงๆเนี่ยมันก็เริ่มเลยปรารถนาสิ่งใดไม่สมปรารถนาเป็นทุกข์ อยากได้อะไรอ่ะ พอได้แล้วมันก็กังวลทุกเรื่องเลย มีแล้วก็ต้องห่วงต้องหวงต้องกังวลทุกเรื่องอ่ะ แล้วมันต้องพลัดพรากอีกเขานี่ พอพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ พลัดพรากจากความสุขที่ได้มาพลัดพรากจากวัย อายุ ความสุข ก็รู้รอบๆตัวเรา มันมองเห็นโลกว่ามันไม่เห็นมีอะไรที่เกินกว่านี้อีกคราวนี้มันก็เริ่มมองโลกเซ็งอ่ะ มันเบื่อแล้วเนี่ยมันเริ่มเบื่อแล้ว ได้อะไรเนาะจะได้สม มันมองไม่เห็นอะไรเลยที่เป็นตัวชดเชยทำให้มันไม่ หดหู่ห่อเหี่ยวเคิบเคลิ้มแห้งผากในใจ จะหาอะไรเนาะมาชดเชยมัน ตัวนี้เขาเรียกอุปายาสะคับแค้นใจ แห้งผากในใจคับแค้นในใจ ใจที่คับแค้นแห้งผากเพราะไม่มีน้ำทำให้ชุ่มฉ่ำใจที่แห้งผากด้วยความผิดหวัง หวังแล้วไม่ได้สมหวัง มีแล้วไม่รู้จะหาอะไรเกินกว่าสิ่งที่มีอีก มีอะไรก็มีหมดแล้วมีเมียก็มีแล้วมีลูกก็มีบ้านมีรถมีอะไรมีหมดแล้วเนี่ย มันงงเลยเขาดิ มันเริ่มงึกงักงึกงักงึกงักเหมือนกับไปสี่แยกที่ว่า จะไปทางซ้ายก็เสียดายทางขวาจะไปทางขวาเสียดายทางซ้ายจะไปทางหน้าเสียดายทางหลังจะไปทางหลังเสียดายทางหน้าจะไปทางหน้าเสียดายทางซ้ายจะไปทางซ้ายเสียดายทางหลัง มันงงไปหมดงึกงัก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  จิตตรงนี้ เป็นจิตที่เกิดคับแค้นใจ คับแค้นเพราะไม่ได้ยังใจ และตัวคับแค้นมันมายังไงอ่ะมันก็มาจากตัวมันเองที่สร้างความคับแค้นให้ตัวมันเอง ปรารถนาอะไรอ่ะ ไม่รู้มันก็ยังไม่รู้เหมือนกันมันปรารถนาอะไร จะว่าปรารถนาคนมันก็รำคาญอีกแหละ ปรารถนาจะเห็นผมก็เบื่อผัวเบื่อเมียเบื่อลูกเบื่องานเบื่อเงินเบื่ออะไรเบื่อตัวเองเบื่อโลกเบื่อแล้วมันก็เบื่อแล้ว มันหงุดหงิดมันงุนง่านมันรำคาญ ตัวเองก็รำคาญความคิดตัวเองทำไมคิดไม่จบไม่สิ้นทำไมจำไม่จบไม่สิ้นไม่รู้ไม่จบไม่สิ้นทำไมสุขทุกข์มันไม่จบไม่สิ้นมันเริ่มเบื่อแล้วครับ ตัวนี้แหละปรารถนาสิ่งไม่สมปรารถนาเป็นทุกข์ ปรารถนาให้มันหยุดคิดมันหยุดไม่ได้ปรารถนาไม่หยุดอยากมันก็หยุดไม่ได้ปรารถนาไม่ยุ่งเหยิงมันก็จะยุ่งเหยิง ปรารถนาไม่ให้มันยุ่งยิงมันก็จะยุ่งยิง เอ้พูดกันสองคำอ่ะ ผมไม่พูดสองคำขาดใจกันแล้วแต่ต้องทนเอา เขาพูดเอ๊ะทำไมพูดดีๆนี่หนางอแล้ว ทำไมพูดดีๆถึง แวบแวบแวบใส่แล้ว เอ๊ะยังไงนะ งงเลยครับเนี่ย แล้วลูกพูดดีๆก็เริ่มรำคาญผัวพูดดีก็เริ่มรำคาญเมียพูดดีก็เริ่มรำคาญแล้วกันนี่ อะไรก็เริ่มเบื่อแล้วงุดงิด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 อยู่ใกล้ก็เหมือน มันไม่เข้าใจกัน เหมือนคนนอกใจกัน เหมือนคนไม่รู้จักกันไม่คนเห็นใจกันไม่เข้าใจกันไม่อยู่ด้วยกันอะไร เอ๊ะทำไมมันเป็นงั้นน่ะ อารมณ์นี้เขาเรียกอุปายาสะ คับแค้นใจ อยู่แล้วมันก็คับแค้นคับบกคับใจ อยู่คนเดียวก็คับบกคับใจอยู่หลายคนก็คับบกคับใจ มีก็คับบกคับใจไอ้เงินที่มีอยู่ไม่มีประโยชน์หาอะไรเลย จะกินก็ไม่ได้จะใช้ก็ไม่ได้จะอะไรก็ไม่ได้ไม่เห็นมันมีประโยชน์อะไร มันมองเห็นเขามันนะเห็นทุเรศทุรังเบื่อเสียน ในดูหนังเอาอีกแหละก็เรื่องเก่าอีกแหละเรื่องตบตีอย่างผัวอย่างนี้มันเบื่ออีกแหละเรื่องโลกเรื่องเห็นคนครอบครัวนะคนนี้มันน่าเบื่อหมด มันไม่มีอะไรเลยเป็นแก่นสารสักอย่างเดียวคราวนี้ไอ้คับแค้นจะมาอุปายาสะคับแค้นใจ คับแค้นเดี๋ยวดูไม่มีอะไรฟังอะไรมันฟังเพลงก็ไม่มันดูอะไรก็ไม่มันดูอะไรก็ไม่สนุกสนานดูอะไรก็เบื่อหน่ายไปหมด แล้ววิธีจะแก้ก็ต้องอยู่กับธรรมชาติ หัดไปอยู่คนเดียวอยากจะอยู่คนเดียวสบายๆต้องแยกตัวออกอยู่คนเดียวสบายๆทำอะไรคนเดียว นี่มันเหมือนอิสระพอเข้ามาปุ๊บมันเริ่มรำคาญมันเริ่มหงุดหงิดมันเริ่มงุนง่านมันเริ่มเบื่อหน่าย กระเจาะกระแจะกระเจาะกระแจะมันเริ่มอะไรกันนักกันหนา มันเริ่มแล้ว อารมณ์นี้มันเป็นเหมือนอารมณ์ธรรมะคือนิพพิทาคือความเบื่อหน่าย ผสมกับตัณหา ถ้าตัณหามันเบื่อแล้วมันอยาก <coughs> มันเบื่ออันนี้มันอยากอันอื่นต่อไป แต่นิพพิทามันจะเบื่อแม้แต่ความอยากต่อไป แม้มันเบื่อแม้แต่เบื่อตัวเบื่อเองตัวเบื่อและหน้าเบื่อตัวเบื่อหน้าเบื่อตัวเบื่อหน้าเบื่อตัวเบื่อหน้าเบื่อตัวอยากหน้าเบื่อตัวเบื่อหน้าเบื่อตัวขัดเคืองหน้าเบื่อตัวรำคาญหน้าเบื่อ ตัวยึดถือหน้าเบื่อตัวอึดอัดหน้าเบื่อตัวสมอยากหน้าเบื่อ มันจะเบื่อแล้วมันจะคลายออกมาจากการถือ แต่ถ้าเบื่อแล้วยังถือเบื่ออยู่มันก็จะตายคาเบื่อ เบื่อเมา เบื่อกันเมากันรำคาญกันหงุดหงิดงุ่นง่านรำคาญที่คนฆ่าตัวตายคือตัวนี้เอง ถ้าเบื่อแล้วไม่ยังไงก็เบื่อตัวแม้แต่จะเบื่อที่จะอยู่ มันก็เลยจะฆ่าตัวตายแต่ฆ่าทำไม ต้องฆ่าตัวเบื่อสิฆ่าตัวอยากฆ่าตัวเบื่อสิฆ่าตัวถือสิถือว่าเบื่อ ถือว่าเราเบื่อ ตัวเบื่อมันเมามันทำไมเมามันเบื่อล่ะถ้าถ่ายทิ้งมันก็หายเมาหายเบื่อ เหมือนเรากินเห็ดนี่มันเมาเหมือนเพราะกินเห็ดเข้าไปใช่ไหมกินอารมณ์เข้าไปมันถึงเบื่อ กินยาให้มันถ่ายให้หมด พอถ่ายให้หมดแล้ว ก็กินแต่เกลือแร่ไป ประคองไว้อย่าไปกินอะไรเพิ่ม พอถ่ายหมดแล้วมันก็หายเมาอ่ะ เมามันจะมีช่วงหนึ่งของการเมาอ่ะ เมาอารมณ์ มันจะเป็นแก่วัยมนุษย์ ถ้าวัยเจริญผ่านไอ้ วัยที่วัยทองที่ว่าวัยทองวัยทองพวกนี้ต่อมฮอร์โมนเพศมันจะเริ่มหมด ที่จะสร้างฮอร์โมนเพศหญิงเพศชายมันเริ่มน้อยลดลงลดลงลดลงเขาเหลือความหงุดหงิด หญิงวัยทองชายวัยทองจะเริ่มหงุดหงิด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  จะเป็นทุกคน เมื่อถึงวัยนั้นแล้วมันยังหาจุดวางไม่ได้ ถ้าวิ่งตามมัน จะทุกข์พอรู้จักมันและเห็นมันจะต้องทนเอาอย่างพวกนี้ต้องทนอย่างเดียวเลยทนดู มันจะอยู่นานแค่ไหนนี่ไอ้รำคาญจะอยู่นานแค่เบื่อจะอยู่นานแค่ไหน อึดอัดจะอยู่นานแค่ไหน ตัวมันก็ไม่อยู่เดี๋ยวก็ไป พอมันไป มันก็ไม่มีอะไรอ่ะ ตัวเบื่อมันก็มาเพื่อจะไปเหมือนกันตัวอยากมันก็มาเพื่อจะไปมันขัดเคืองมาเพื่อจะไปเหมือนกันรำคาญมาเพื่อจะไปเหมือนกันหงุดหงิดมาเพื่อจะไปเหมือนกัน แต่เขาก็เราเข้าใจว่ามันอยู่กับเราอ่ะ มันเป็นทากมันเป็นเหามันเป็นเห็บที่มากัดเราให้คันน่ะ เราก็ว่ามันจะอยู่ต่อที่จริงเห็บมันกัดเนี่ยมันก็ร่วงหล่นเหลือแต่รอยคันเอาไว้ ไอ้คันคันคันมันเกาเกามันเกิดพิษจากเล็บ เชื้อโรคมันเกิดจากเล็บมือเราที่ไปเกามันติดเชื้อโรคคันเนี่ย มันฟังเรื่องโควิดมาก็เบื่อรำคาญ เดี๋ยวนี้เปิดฟังไม่ได้เปิดรำคาญปิด ปิดแล้วอยากฟังอีกแหละ เปิดขึ้นมารำคาญอีกแหละ ไอ้งั้นอย่างงั้นอย่างงั้นน่าเบื่อไอ้คนพูดก็น่าเบื่อไอ้คนทำก็น่าเบื่อ เห็นสร้างภาพทั้งนั้นโกหกตลบตะแลงตอแหลทั้งนั้นเห็นนายกไปฉีดนะโอ้ตลบตะแลงตอแหลทั้งนั้นสร้างภาพเพื่อให้ดูดี น่าเบื่อ หลอกลวงทั้งนั้นโกหกทั้งนั้นตอแหลทั้งนั้น เห็นหมอออกมาพูดก็โกหกตอแหลทั้งนั้นไม่มีใครจริงใจทั้งนั้นผลประโยชน์ของเขาทั้งนั้นหลอกทั้งนั้นเพื่อหาเงินทั้งนั้นเพื่อหาเกียรติหายศหาอำนาจชื่อเสียงทั้งนั้นสร้างภาพให้ดูดีทั้งนั้นที่จริงทุกข์กันหม้อตายทั้งนั้น ยุ่งวุ่นวายกันหม้อตายทั้งนั้นไม่ตายด้วยคนมันก็ตายอย่างอื่นเยอะแยะไป ตายด้วยความหงุดหงิดงุนง่านรำคาญตายด้วยความเบื่อกัน ตายด้วยอยาก แล้วขนไปไหนไม่ได้ก็ต้องทิ้งไว้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน พระเจ้าแผ่นดินคือลงดินหมดที่ให้ดูภาพตะกี้ไหมรัชกาลที่5รัชกาลที่9ภาพท่านยังเป็นหนุ่มๆไปคล้องช้างอ่ะ คล้องช้างอยู่แถวอยุธยานะ ถ้าเห็นอย่างนั้น ให้ดูภาพหมายให้ดูแล้วโอ้ พระเจ้าแผ่นดิน รัชกาลที่5ท่านก็กลับลงสู่แผ่นดินสนามหลวง รัชกาลที่9ก็สู่แผ่นดินสนามหลวง จะเก่งจะกล้าจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ต้องไปนั้นจะเบื่อจะหน่ายจะรำคาญขนาดไหนก็ต้องกลับไปสู่นั้น มีขนาดไหนแล้วก็มีแค่ว่า จะมีเพื่อจะถือนี่แหละที่ว่ารำคาญก็ถือกันว่าเองมีผัวเองมีเมียเองมาลูกเองมีหลานเองมีไร่เองมีนาเองมีเนี่ยมันถือที่มันรำคาญมันเบื่อมันอึดอัดมันขัดเคืองขัดข้อง มันอยากมันก็แค่แผ่นดิน พระเจ้าแผ่นดินพระองค์นั้นก็เป็นแบบที่เราเป็นนี่แหละ ท่านก็เบื่อแล้วก็อยากอยากแล้วก็เบื่อเหมือนกันแล้วก็ในสุดก็กลับแผ่นดิน ที่ให้ดูภาพตะกี้เพื่อให้เห็นอันนี้ ให้เห็นตัวสุดท้ายของเรื่องคือพระเจ้าแผ่นดินนี่แหละ ต้องกลับไปสู่แผ่นดิน ที่เท่าลงสู่สนามหลวง กระดูกไปอยู่วัดราชบพิตรวัดบวร พระเจ้าแผ่นดินเหล่านั้นก็กลับไปสู่แผ่นดินเหมือนเดิม จะเบื่อจะอยากก็ขับไปสู่ที่เดิม จะมีหน้ามีตามียศมีเกียรติมีอำนาจมีชื่อมีเสียงก็กลับไปสู่ที่เดิมไอ้เราจะหงุดหงิดงุ่นง่านรำคาญเบื่อหน่ายก็ต้องกลับไปสู่ที่เดิม ถ้าเห็นตามเป็นจริงว่ากลับไปสู่ที่เดิม เห็นเป็นความว่างเปล่าของการมีการอึดอัดขัดเคืองขัดข้อง มันเป็นธรรมชาติที่ต้องสงบเหมือนแผ่นดิน แผ่นดินไม่เบื่อไม่หน่ายไม่รำคาญไม่อึดอัดไม่ยึดไม่ถือไม่หวงไม่ห่วงไม่อาลัยอาวรณ์ แผ่นดินเป็นธรรมะ หนักแน่นเหมือนแผ่นดิน รับได้ทั้งคนดีเรื่องดีเรื่องเลว ใครจะตายโควิดก็คือตายลงแผ่นดิน ใครจะเป็นมียศมีอำนาจมีชื่อมีเสียงก็อยู่บนแผ่นดิน ถ้าไม่อยู่บนแผ่นดินจะไปไหนไม่ตายลงแผ่นดินจะไปไหนอ่ะมันก็มาจากดินมันต้องกลับไปสู่ดินดิ เห็นอย่างนี้จะกลัวอะไร ฉีดกันก็ตายไม่ฉีดกันก็ตายแต่กันบ้ากันรำคาญกันหงุดหงิดกันงุ่นง่านกันเบื่อหน่ายกันมันกันไม่ได้ วัคซีนอะไรก็กันไม่ได้ วัคซีนไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์ก็กันไม่ได้สปุตนิกวีกันไม่ได้ ไอ้จอห์นสันแอนด์จอห์นสันกันไม่ได้ทั้งนั้น เพราะใครที่ไม่หงุดหงิดไม่งุ่นง่านไม่รำคาญไม่เบื่อหน่ายไม่อึดมันไม่ขัดเคืองขัดข้องไม่รำคาญไม่ขุ่นมัวไม่เศร้าหมองไม่มี ไม่ห่อเหี่ยวไม่หดหู่ไม่เคิบเคิมไม่อึดอัดไม่ขัดเคืองไม่ขัดข้องไม่อยากไม่มี ใครจะฉีดยากันบ้านี่ได้กันยาบ้าเนี่ยวัคซีนตัวไหนจะไปกันบ้าตัวนี้ได้ พระพุทธเจ้าพระองค์เดียวที่พระองค์ฉีดแล้วหายบ้า หายยึดหายถือหายหวงหายห่วงหายอะไรเพราะพระองค์รู้ว่าทุกอย่าง มันมาจากที่ใดมันก็กลับไปสู่ที่นั้น สิ่งใดสิ่งมีความเกิดสิ่งนั้นมีความดับเป็นธรรมดายังกินจิสมุทัยธัมมังสัพพันธังนิโรธธัมมัง ธรรมทั้งหลายเกิดจากเหตุปัจจัยยังคงอยู่เพราะมีเหตุมีปัจจัยยังมีชีวิตอยู่มีเหตุมีปัจจัยจะจากโลกนี้ไปก็ต้องมีเหตุมีปัจจัยจะก็ตามก็มาจากเหตุปัจจัยคือแผ่นดิน จะอยู่ก็ต้องอาศัยแผ่นดินเป็นแดนอยู่จากก็จากอาศัยแผ่นดินเป็นที่อยู่ หรือจะมีอะไรเป็นเจ้าของในแผ่นดิน เห็นอย่างนี้ มันจะไปเครียดยังไงมันจะไปแห้งเหี่ยวยังไง แห้งเหี่ยวก็คือแผ่นดินแห้งเหี่ยวชุ่มฉ่ำก็คือแผ่นดินชุ่มฉ่ำแห้งเหี่ยวแผ่นดิน พอถูกแดดเผาแห้งเหี่ยวใจก็เหมือนกันมันแห้งเหี่ยวเพราะไม่ได้สมอยากมันแห้งผากในใจอุปายาสะมันก็แห้งเหี่ยวบนแผ่นดิน ชุ่มฉ่ำฝนตกลงมามันก็บนแผ่นดิน ไปถ่ายอุจจาระปัสสาวะลงบนแผ่นดินจะสุขจะทุกข์บนแผ่นดินไม่มีใครลอยขึ้นฟ้าไปไหนอ่ะ จะตายจะอยู่ก็อยู่บนแผ่นดิน ได้ยินแค่นี้แหละ คิดว่าอะไร อยู่แค่นี้ใช่ไหม มันก็เลยปลงลงสู่แผ่นดิน ยะถาวาริวาหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณีโชตระโสยถาสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอนุสุขังภะลัง เอาน้ำลงไปสู่แผ่นดินก่อนเนอะ